เครื่อง CNC ครับ ซื้อเข้าเต็นท์ นะครับรอง289ต่อไปเราก็จะทำลายเองนะครับเป็นรูปแบบของเราเองนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะมีการ ยกลงนะครับจากรถ นะครับ6 ล้อนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ก็แล้วกันนะครับ มีเลิกงามยามดีวันนี้ นะครับ ปุ๊บใช้ปั๊บ ปุ๊บใช้ปั๊บเลยนะครับ โลครับ ดีใจไหมครับได้เครื่องใหญ่ๆชอบไหมครับ ชอบ พี่ต้นเงินชอบ <laughs> พี่ต้นเงินชอบ เดี๋ยวรอพี่เขาเอาลงนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ การยกเลยนะครับยกเสร็จปุ๊บเราจะตัดไป ที่วางเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ เครื่องตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ตั้งแล้วนะครับ ที่ตั้งนะครับของเครื่องนี้ก็อยู่ใน เต็นท์ของเรานี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ ช่างกำลังติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับตอนนี้เราจะทำลายด้วยตัวเองนะวันนี้ กำลังศึกษานะครับเครื่องใหม่ด้วย นะครับ FC ลอง289ต่อไปจะมีลายเป็นของตัวเองนะครับ <laughs> คุณป้ามาดูงานเองนะครับ นะครับ ถ้า เราจะตัดลายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะทำลายเองนะครับ รอติดตาม นะครับต่อไปกันแล้วกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง YouTube ลอง289ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
มาตัดก่อนนะครับ